ก่อนอื่นผมจะตอบคำถามที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยเกี่ยวกับเกม แต่ไม่อยากเสียเวลาดูทั้งวิดีโอก่อนเลยแล้วกัน คือเกมนี้สนุกไหม ผมว่าสนุกครับ แต่ระดับความสนุกของแต่ละคนเนี่ยจะต่างกันมากๆ ขึ้นอยู่กับลักษณะเกมที่ชอบ หรือคำจำกัดความเกมแนว Final Fantasy ของคุณ แล้วในเรื่องเกมนี้ล่ะดีขนาดไหน ผมว่ามันไม่ถึงกับแปลกใหม่หรือมีอะไรพิเศษ แต่ผมว่าที่แน่ๆเนี่ยมันไม่ได้แย่แบบที่หลายคนเนี่ยใช้เป็นเหตุผลในการรีวิวบอม คือถ้าไม่เคยเล่นเกม Final Fantasy มาก่อนเลยเนี่ยจะสามารถเข้าใจเนื้อเรื่องภาคนี้ได้ไหม คือสบายมากครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องภาคนี้จะไม่มีความเกี่ยวข้องกับภาคอื่นๆเลย แล้วก็มีการอธิบายตลอดด้วยว่าโลกนี้เป็นยังไงมายังไง แต่แฟนๆที่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยจะเข้าถึง reference หลายอย่างในเกมได้มากกว่า อย่าง monster กับชื่อที่คุ้นเคย อย่างโชโกโบะกับซิด รวมถึงของต่างๆนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ในซีรีส์ Final Fantasy กราฟิกเกมนี้ล่ะเจ๋งขนาดไหน ผมว่าสวยนะครับ การออกแบบฉากเนี่ยงดงาม คือถ้าคุณมีทีวีที่รองรับภาพระดับ โฟร์ เค เนี่ยจะช่วยเห็นรายละเอียดมากขึ้นมาก แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่ เอฟ พี เอส เนี่ยโดนล็อกไว้ที่ สามสิบ บนความชัดสูงๆ แต่คือเกมนี้เวลาจะโชว์ฉากอลังการเนี่ยมันเล่นเอฟเฟกต์ไม่เกรงใจลูกตาคนเล่นเลยครับ คนชอบก็ดีอะถ้าไม่ชอบก็อาจจะแสบตาหน่อยๆ แล้ว gameplay หลักๆเป็นยังไงบ้าง ภาคนี้จะเน้นไปที่ Action อาร์ พี จี ครับ คล้ายๆกับหลายภาคที่ผ่านมาช่วงนี้ หรืออาจจะเทียบกับเกมอย่าง Kingdom Hearts เลยก็ได้ แต่อาจจะมีส่วนที่มันเป็นแอคชั่นมากกว่า อาร์ พี จี ในระบบการต่อสู้ ส่วนระบบ combat นี้ก็สามารถเข้าใจได้ครับ แล้วก็มีความลึกมากพอที่ผู้เล่น skill gap สูงๆเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ แต่ก็อาจจะไม่มีระบบ combo ที่มันลึกแบบเกมแอคชั่นเต็มตัว คืออันต่อไปอาจจะไม่มีใครถามนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าคุณสามารถลูบหัวหมาในเกมนี้ได้ แค่นี้แม่งก็สิบเต็มสิบละ แต่คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือเกมนี้มันคุ้มค่าพอที่จะซื้อเครื่อง พี เอส ไฟว์ มาเพื่อเล่นไหม อันนี้ผมไม่สามารถตอบสั้นๆได้นะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละคน ซึ่งเดี๋ยวผมจะแชร์ประสบการณ์ที่ผมเล่นมาประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ชั่วโมง ว่าผมรู้สึกยังไงบ้างกับเกมนี้ ซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถใช้ข้อมูลเหล่านี้ประกอบการตัดสินใจได้เลยว่ามันคุ้มค่าสำหรับคุณเองไหม ขอเล่า background ของผมก่อนนะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตรงกัน ผมไม่ใช่แฟนซีรีส์ Final Fantasy ด้วยซ้ำ แล้วก็ไม่ได้ตามเล่นหลายภาคที่ผ่านมา Final ภาคสุดท้ายที่ผมเล่นตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยคือ Dirge of the Cerberus ไม่ได้ล้อเล่น เอาจริงๆนะครับ จะบอกว่าผมไม่ใช่แฟนเกมแนว เจ อาร์ พี จี ก็ยังได้ เพราะว่าผมเล่นแค่ไม่กี่ซีรีส์นะครับ อย่าง Persona แต่ผมชอบเล่นเกมแนว Action Hack and Slash อย่าง Devil May Cry แล้วก็ชอบเล่นเกมแนว Action อาร์ พี จี หลายซีรีส์ ซึ่งก็น่าจะเป็นเหตุผลหลักๆนะครับ ที่ผมรู้สึกชอบภาคนี้มากกว่าแฟนๆ Final แบบคลาสสิก เพราะงั้นความเห็นของผู้เล่นแบบผมเนี่ยจะมีน้ำหนักมากขนาดไหน อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้ชมแต่ละท่านเลยครับ คือผมจะบอกให้ชัดเจนก่อนเลยว่า PlayStation Asia เนี่ยให้โค้ดเกมกับสปอนเซอร์วิดีโอนี้ แต่เขาก็ไม่ได้บอกให้ผมอวยเกมอย่างเดียว หรือว่าห้ามพูดถึงข้อเสียนะครับ เพราะงั้นวิดีโอนี้ก็ยังเป็นความรู้สึกของผมล้วนๆ เพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจได้จริงๆ เพราะงั้นก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ เรามาทำความรู้จักเกมกันก่อนเลยดีกว่านะครับ Final Fantasy XVI เนี่ยเป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี มุมมองบุคคลที่ สาม ที่ในภาคนี้จะเน้นไปที่แอคชั่นมากกว่า อาร์ พี จี Element ที่เป็นต้นกำเนิดของซีรีส์ แล้วนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้แฟนบางกลุ่มเนี่ยไม่พอใจ แต่มันก็สามารถดึงกลุ่มผู้เล่นใหม่ที่ชอบเกมแนวแอคชั่นมากขึ้นเนี่ยมาลองซีรีส์นี้ได้ด้วย เกมภาคนี้จะดำเนินเรื่องในโลกที่ชื่อว่าวาลิสเทีย ดินแดนที่แต่ละประเทศเนี่ยต่อสู้กันเพื่อชิงอำนาจ โดยการใช้พลังของสัตว์อสูรไอคอน และมนุษย์ที่ได้รับพลังเรียกว่า Dominant เนื้อเรื่องหลักของเกมเนี่ยจะเล่าผ่านมุมมองของตัวเอกคลายฟ์ ลอดฟิลด์เจ้าชายของอาณาจักรโรเซเลีย และผู้ปกป้องของโจชัว น้องชายผู้ได้รับพลังของฟินิกซ์ที่เป็นไอคอนแห่งไฟ เอาเป็นว่าหลังจากนี้แค่แป๊บเดียวทุกอย่างแม่งเละเทะกลับตาลปัตรไปหมดเลยครับ อย่างอาณาจักรโรซาเลียล่มสลายจากการทรยศภายใน โจชัวโดนฆ่า แล้วคลายฟ์เนี่ยก็ตกเป็นทาสที่ในเกมเนี่ยเรียกว่า Branded แต่เขาก็ยังตั้งเป้าจะมีชีวิตต่อไป เพื่อล้างแค้นคนที่รับผิดชอบเรื่องทั้งหมด ซึ่งก็คือชายปริศนานะครับที่ครองไอคอนไฟอีกอันหนึ่ง คือที่ผมบอกมาทั้งหมดไม่นับว่าเป็นการ spoil นะครับ เพราะว่าทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยมันก็อยู่ใน trailer กับ demo หมดแล้ว แล้วก็ไม่ต้องห่วงครับ คือในวิดีโอเนี้ยผมจะพยายามให้มี spoil น้อยที่สุด เพราะงั้น footage ที่เอามาโชว์ในเกมเนี่ยจะอยู่ในช่วงต้นๆเกมเท่านั้น แต่ก็จะมีการสู้กับบอสในช่วงต้นเกมบางอันด้วย ระบบ gameplay ของภาคนี้จะให้ผู้เล่นโจมตีด้วยดาบและเวทมนต์ รวมไปถึงใช้ความสามารถของไอคอนแต่ละตัวในการเข้าประชิด และโจมตีผสมกันได้เป็น combo ซึ่งของพวกนี้แหละครับจะยิ่งทำให้ combo เนี่ยซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เมื่อผู้เล่นเนี่ยปลดล็อกไอคอนเพิ่ม ในด้านของ combo เนี่ยถือว่าสามารถเข้าใจได้ง่ายครับ อย่างการโจมตีด้วยดาบเนี่ยจะต่อกันสี่ combo โดยการกดปุ่มสี่เหลี่ยมต่อกัน โดยผู้เล่นก็สามารถใช้เวทมนต์ผสมไปได้ระหว่างนั้นนะครับ จะเป็น Magic Burst ที่ผมเล่นไปสักพักนะครับ ก็ยังแบบกดไม่ค่อยชินอยู่ดี เพราะช่วงเวลาในการให้กดหลังโจมตีเนี่ยมันจะค่อนข้างสั้นมาก แต่ก็ถือว่าสะใจทุกครั้งครับที่กดติด ระบบ combat เกมนี้ก็จะต่อเนื่องมากๆนะครับ โดยการใช้พลังของไอคอน feat ด้วยการกด O อย่างของ Phoenix เนี่ยจะทำให้เราวาร์ปเข้าไปหาศัตรูในทิศทางที่เราหันไป ทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเปลี่ยนจากเป้าหมายหนึ่งไปยังอีกเป้าหมายหนึ่งได้ทันที แต่ก็ไม่สามารถสแปมได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่การหลบ บางทีเนี่ยการวาร์ปเข้าไปอาจจะไปหาแบบการโจมตีของศัตรูเลย โดยไอคอนทุกตัวเนี่ยจะสามารถโจมตีท่าพิเศษได้อีกสองอย่าง โดยการกดปุ่ม อาร์ สอง ค้างไว้ แล้วกดสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยม ถ้าโจมตีพวกนี้จะรุนแรงครับ แล้วก็สามารถใช้ได้เรื่อยๆ แต่ต้องรอ cooldown อีกหนึ่งระบบสำคัญในเกมนี้คือการหลบหลีกการโจมตีด้วยการกดปุ่ม อาร์ หนึ่ง คือถ้ากดได้ตรงช่วงเวลาก่อนโดนโจมตีเนี่ยจะสามารถเคาน์เตอร์ได้ด้วย แล้วก็เป็นการชะลอเวลาแป๊บหนึ่ง แล้วก็ยังมีการโจมตีใส่ศัตรูจังหวะที่พอดีเป๊ะนะครับ ก่อนศัตรูโจมตีนิดนึง จะเป็นการเปิดจังหวะสวนกลับที่ใหญ่กว่า คือผมได้ข่าวมานะครับว่าทีมงานของ Platinum Game เนี่ยช่วยในการออกแบบระบบ combat ของภาคนี้ด้วย คืออันนี้ก็ชัดเจนมากเลยว่าส่วนไหน ซึ่งถ้าผู้เล่นสามารถ chain combo ต่อกันได้ทุกระบบเนี่ย ระบบ combat เกมนี้จะรู้สึกสะใจมากครับ อย่างน้อยๆก็สำหรับผมนะ ปัญหาที่ผมมีกับระบบ combat ก็คือตัวล็อกเป้าเนี่ยอาจจะไม่ตอบสนองเท่าที่ควร คือส่วนใหญ่ผมพยายามหลีกเลี่ยงการใช้ไปเลยนะครับ แล้วก็ free aim ไปเลย เพราะว่าบางทีเนี่ยศัตรูมันมีหลายตัวมาก แล้วก็บางทีเนี่ยผู้เล่นจะโดนโจมตีจากนอกหน้าจอบ่อย ซึ่งมันก็จะมี indicator บอกนะครับว่าจะมีศัตรูกำลังโจมตีมา แต่ผมรู้สึกเหมือนกับว่าในเกมเนี้ยมันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมก็จะดูไม่ค่อยออกหรือไม่ก็ดูไม่ทัน ในด้านของ gameplay ทั่วไปผมเข้าใจครับว่าหลายคนรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีส่วนที่เป็น อาร์ พี จี น้อยเกินไป ซึ่งก็จริงครับ ภาคนี้ผู้เล่นจะไม่ต้องบริหารปาร์ตี้ คือคุณจะเล่นเป็นตัวละครคลายฟ์แค่คนเดียวเลย หลังจากนั้นอาจจะมีการสั่งให้ทอร์กลที่เป็นหมาเนี่ยใช้เวทได้ หรือไม่ก็ช่วยโจมตีนิดหน่อย ส่วนตัวละครอื่นอย่างจิลกับซิดเนี่ยเหมือนจะเป็นคนที่เดินทางด้วยเฉยๆ ไม่จำเป็นต้องดูแลหรือว่าให้ไอเทม แล้วในภาคนี้ผู้เล่นไม่สามารถกักตุนพวกไอเทมที่ใช้ในการฟื้นพลังชีวิตได้แล้วเป็น สิบ อันนะครับ แต่จะมีอยู่แค่ สามถึงสี่ อันตลอดเวลาระหว่างเล่น ซึ่งก็จะสามารถเก็บได้ตามฉากเรื่อยๆ แล้วถ้าเกินจำนวนของที่เก็บได้เนี่ย ไอเทมก็จะถูกใช้อัตโนมัติ แล้วก็ไม่สามารถ craft ไอเทมระหว่างเดินทางได้ด้วย อย่างน้อยๆผมก็จำไม่ได้ว่ามันทำได้อะสำหรับผมเรื่องนี้ถือว่าไม่เป็นปัญหาครับ แถมบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยมันสะดวกดีด้วยซ้ำไม่ยุ่งยากดี แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็ชัดเจนว่าเกมนี้จะเน้นไปที่แอคชั่นมากกว่า อาร์ พี จี พอสมควรเลย แต่ก็ยังมีการปลดล็อกนะครับ อย่าง Skill Tree ที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถอัปเกรดสกิลต่างๆได้ ยังใช้ Skill Point ในการปลดล็อกท่าใหม่ หรือว่าอัปเกรดท่าเดิมให้แรงขึ้น รวมไปถึงมีการอัปเกรดสกิลของไอคอนด้วย เรียกว่าเป็นระบบที่โคตรเข้าใจง่ายนะครับ ลักษณะเดียวกันกับในเกมแอคชั่นเลย ที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือถ้าไม่ชอบสกิลที่ซื้อมาเนี่ย ก็สามารถกดคืน skill point ได้ แล้วเอาไปปลดล็อกท่าใหม่ได้ด้วย เรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นจุดแข็งของเกมนี้ก็คือ boss fight ครับ กับความอลังการของมัน คือผมเคยพูดบ่อยๆนะครับว่าผมเล่นเกมดีๆมาเยอะ แต่น่าจะมีไม่ถึง ยี่สิบ เกมด้วยซ้ำที่ผมจะจำไปจนวันตาย คือผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเกมนี้จะได้เข้าไปอยู่ในนั้นด้วยไหม เพราะว่าผมยังเล่นไม่จบ แต่ที่แน่ๆคือผมจะจำฉากสู้กับบอสในเกมนี้หลายตัวไปอีกนานครับ อย่างเบเนดิกตาที่เล่นรอบแรกเนี่ยผมก็รู้สึกว่า ว้าว บอสตัวนี้เจ๋งดีว่ะ ทั้งดนตรีแล้วก็การต่อสู้รวมไปถึงความอลังการเลย
Where is he? Task again.
แป๊บหนึ่งแม่งให้เราสู้กับการูด้าครับ แบบโอ้โหแม่ง epic มาก ผมไม่คิดว่าคลายฟ์จะชนะได้จริงๆ ปรากฏว่าแม่งต่อกันด้วยการสู้เป็นไคจู battle ครับ คือมันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่า นี่มึงยังมีอะไรเจ๋งกว่านี้ให้กูอีกเหรอวะ แต่ความอลังการนี้ก็มีจุดที่ต้องแลกมาเหมือนกันครับ คือบางจุดเนี่ยจะมีให้เรากดปุ่ม Quick Time Event ที่เรียกว่า Cinematic Clash ถือว่าเป็นการขัดจังหวะเกมเข้ามาบ้างนะครับ แต่ก็ไม่เยอะจนน่ารำคาญเหมือนกับเกมสมัยแบบพวกปี สองพันสิบ แต่ก็นั่นแหละครับ บางจุดมันก็มีเอฟเฟกต์เยอะเกินไป จนดูไม่ออกด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นบนหน้าจอบ้าง ก็โชคดีครับที่ gameplay ส่วนใหญ่ไม่มีปัญหานี้ ส่วนมากจะอยู่ในแค่ Cinematic ขอพูดถึงเรื่องศัตรูกับบอสอีกหน่อย เพราะจุดนี้แหละครับที่มันดูมีความเป็น อาร์ พี จี เข้ามา คือศัตรูในเกมเนี้ยถ้าตัวใหญ่หน่อยเนี่ยหรือระดับบอส มันจะสามารถรับ damage ได้มหาศาลมาก จนบางทีเนี่ยมันสู้กันนานจนรู้สึกว่ามันนานเกินไปด้วยซ้ำ ระบบหลักอันนึงของเกมนี้ก็คือ Will Meter เป็นอีกหลอดหนึ่งนะครับที่อยู่ใต้พลังชีวิตของบอส หลอดนี้จะทำงานคล้ายๆกับระบบ Posture ในเกมอย่าง Sekiro ครับ คือถ้าเราโจมตีอย่างต่อเนื่องเนี่ยเกจนี้จะลดลงเรื่อยๆ พอถึงครึ่งหนึ่งเนี่ยจะสามารถใช้ท่าพิเศษของการูด้านะครับในการทำให้หลอดเนี้ยลดเร็วขึ้น คือถ้าหลอดเนี้ยหมดศัตรูจะเข้าสู่สถานะ stun เป็นระยะเวลาสักพักหนึ่ง ให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถทำ damage ได้อย่างเต็มที่ แถมยิ่งถ้าทำ combo ต่อกันได้นานเนี่ยตัวคูณ damage จะยิ่งสูงขึ้นด้วย คือระบบนี้มันก็เป็นระบบที่สะใจดีครับ แต่ถ้าต้องทำหลายครั้งเนี่ยกับบอสที่แม่งเลือดยาวๆเนี่ยมันก็รู้สึกเมื่อยมือได้เหมือนกัน ระบบนี้กับ combat ต่างๆเนี่ยจะรู้สึกสะใจมากขึ้น ตอนที่ผู้เล่นเนี่ยปลดล็อกพลังของไอคอนที่สามารถสลับ combo ต่อกับฟินิกซ์ที่เรามีอยู่แล้วได้ คือการผสมชุดโจมตี combo ใหม่เนี่ยมันจะทำให้ระบบ combat เนี่ยหลากหลายขึ้นหลายเท่าเลย และนี่ผมยังไม่ได้พูดถึงการต่อสู้ในร่างของไอคอนนะครับ คือตามเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีบางฉากที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยควบคุมอีฟริตไอคอนแห่งไฟ ซึ่งก็เป็นสัตว์อสูรขนาดใหญ่ประจำซีรีส์นะครับ basic การควบคุมหลักๆก็จะเหมือนตอนเล่นเป็นคลายฟ์นะครับ คือมีการกระโดดหลบการโจมตีได้รวมไปถึงมีการโจมตีระยะประชิดกับระยะไกล ต่างกันแค่อาจจะมีความรู้สึกว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยมันช้าลง เนื่องจากขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งไอฉากสู้ในร่างไอคอนนี่แหละครับที่แม่งอลังการโคตรๆ คือตอนผมเล่นรอบแรกก็เฉยๆนะครับ เหมือนกับมันใส่มาเป็นกิมมิคในเกมเฉยๆอะแต่พอปลดล็อกพลังทั้งหมดของอีฟริตเนี่ยในการต่อสู้กับบอสช่วงแบบเกือบกลางๆเกมเนี่ยโหมดนี้แม่งโคตรมันนะครับ คือเหมือนคุณได้เล่นเป็นบอสเองแบบอัดกับบอสเหมือนกันโดยไม่เกรงใจกันเลย คือผมก็ไม่อยาก spoil นะครับ แต่ผมจะจำการต่อสู้กับบอสตัวนี้ไปอีกนานอะคือแม่งโคตร hype อะในเรื่องของความยากนะครับ เกมนี้จะมีระดับความยากให้ผู้เล่นเลือกแบบเดียว เพราะว่ากด calibrate หน้าจอเสร็จเนี่ยเกมมันเริ่มเลย แต่จะมีการช่วยเหลือผู้เล่นนะครับ ให้เลือกอย่างโหมด เช่น Action Focus ที่จะเป็นการเล่นแบบปกติ กับ Story Focus นะครับ ที่จะใส่ไอเทมอัตโนมัติให้ผู้เล่น โดยการสามารถกดปุ่มสี่เหลี่ยมอย่างเดียว เกมก็จะทำ action ให้เกือบหมด อย่างเช่นการหลบและการโจมตี ส่วนผู้เล่นที่เลือก Action Focus เนี่ย ถ้าเล่นไปแล้วรู้สึกว่ามันยากเกินไป หรือว่าเล่นบางจุดไม่ผ่านเนี่ย ก็สามารถเลือกใช้ไอเทมได้เหมือนกัน คือผมก็เคยพูดหลายครั้งแล้วนะครับว่าผมไม่ชอบไอ้โหมดที่มันแบบเล่นอัตโนมัติให้แบบนี้ แต่ผมก็เข้าใจครับว่ามันมีกลุ่มคนที่อยากให้ระบบนี้มาช่วย ประเด็นคือพอผู้พัฒนาใส่มาเนี่ย มันก็ยังมีคนบ่นอีกว่ามันง่ายเกินไปอ่ะ ก็มึงก็เอาไอเทมออกสิครับ ย้ายมาพูดถึงเรื่อง gameplay ทั่วไปที่ไม่ใช่ระบบ combat กันบ้างดีกว่า คือถ้าเทียบนะครับผมว่าเกมเนี้ยคือจังหวะที่มันโคตร hype เนี่ยแม่งก็อลังการแบบโคตรน่าจดจำ แต่พออยู่ในโลกทั่วไปเนี่ยมันเลยดูน่าเบื่อไปเลยนะครับ เกมนี้จะมีหลายโซนให้ผู้เล่นเนี่ยเดินไปเดินมาเป็นฉากให้สำรวจ ส่วนมากก็จะเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็รู้สึกไร้ชีวิตชีวาหน่อยๆ คือมันไม่ใช่ว่ามันไม่มี เอ็น พี ซี หรือว่าไม่มีศัตรูให้สู้เลย แต่เพราะว่าเราไม่สามารถตอบสนองอะไรได้มากกับโลกเนี่ยแหละ คือนอกจากเดินไปคุยกับ เอ็น พี ซี บางตัว เพื่อซึมซับเนื้อเรื่องของเขตนั้นมากขึ้น การเดินผ่าน เอ็น พี ซี บางตัวเนี่ยก็จะได้ฟังบทสนทนาเรื่องที่เกิดขึ้นในเมืองด้วย แล้วก็อาจจะมีการซื้อของกับพ่อค้า แล้วก็เปิดหีบนิดหน่อย สู้กับ monster ระหว่างทาง คือไอ้บางฉากที่มันเล็กๆอ่ะยังไม่เท่าไหร่ครับ แต่บางอันเนี่ยมันจะเป็นลานโล่งๆให้วิ่งเอา คือผมยอมรับนะครับว่าเขาทำฉากได้สวยดี แต่บางครั้งเนี่ยถ้าให้วิ่งนานๆหน่อยแม่งก็รู้สึกแบบน่าเบื่อได้เหมือนกัน โชคดีครับที่เกมนี้จะสามารถขี่โชโคโบได้ด้วย แต่จุดที่ผมเล่นเนี่ยยังไม่ปลดล็อก แล้วเกมนี้ก็จะมีคริสตัลนะครับที่เรียกว่า Obelisk เนี่ยที่จะให้ผู้เล่นสามารถวาร์ปไปมาหลังจากปลดล็อกได้ด้วย คือจุดนี้แหละครับที่มันช่วยปิดข้อเสียอันนี้ได้เยอะเลย บวกกับพลังของเครื่อง พี เอส ไฟว์ ที่คุณนาโอกิโยชิดะโปรดิวเซอร์ของเกมเนี่ยโฆษณาเอาไว้นักหนา คือแม่งก็โหลดได้เร็วจริงอะอารมณ์แบบเหมือนกับคุณจะกดย้ายเขตนะครับ แม่งกดปุ๊บใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า วิไปที่ใหม่เลย ไม่ต้องมีหน้าโหลดขึ้นมา คือเป็นอะไรที่ผมยอมรับนะครับว่าแม่งเจ๋งจริง ขนาดผมใช้ พี ซี ที่มีแบบ เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี เนี่ย เกมมันยังโหลดไม่เร็วขนาดนี้เลย โอเคครับ เริ่มชมมาสักพัก คงต้องเริ่มพูดถึงจุดที่ผมไม่ชอบแล้ว คือ Side Quest ครับ ผมไม่แน่ใจเลยว่าแม่งเอางบไปทำแบบพวกแบบเนื้อเรื่องหมดแล้วหรือไง เพราะว่า Side Quest เกมนี้มันธรรมดาแล้วก็ไม่น่าสนใจ แถมส่วนใหญ่ก็ง่ายโคตรๆนะครับ แบบเดินไปที่ marker แล้วส่งของให้ครบ เดินไปที่ marker แล้วฆ่า monster เดินไปที่ marker แล้วช่วยเหลือ เอ็น พี ซี คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่นี้หมดเลย แล้วแบบเขาไม่กะให้ผู้เล่นเนี่ยเดินหาของเองหรือสำรวจด้วยซ้ำอ่ะ แบบมันมีจุดให้ไปที่แบบชัดเจนเลยว่าไปตรงนี้นะ แล้วทำอย่างนี้ คือจะว่ามันสะดวกมันก็สะดวกดีครับ แต่แบบทำบ่อยๆมันจะรู้สึกเบื่อได้โคตรง่ายอ่ะ อย่างน้อยๆอันนี้จะเป็น side quest ตอนช่วงครึ่งเกมนะครับ ซึ่งพอทำ side quest ไปสักพักเนี่ยผมรู้สึกอยากกลับไปเล่นเนื้อเรื่องต่อมากกว่า แต่ก็ต้องขอชมนะครับ คือ side quest เกี่ยวกับเกมเนี้ย ทุก quest มันจะมีให้เราแบบซึมซับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเขตนั้นๆมากขึ้น และผู้สร้างเกมนี้ก็ไม่กลัวนะครับที่จะพูดถึงเนื้อหาที่มันมืดมน ที่หลายเกมเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยง เพื่อกันกระแสคนที่จะต่อต้านเกมนี้นะครับจากคนบางกลุ่ม อย่างการเหยียดเชื้อชาติ ทาส สิทธิมนุษยชน ชู้สาว และการหักหลัง คือมันเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะรู้สึกไม่สบายใจที่จะเห็นในเกมยุคใหม่ แต่คุณนาโอกิโยชิดะแม่งแบบ ไม่อะกูใส่แบบจัดเต็ม แบบมันมีอยู่ quest หนึ่งนะครับที่ให้เราเนี่ยช่วยเด็กจากหมาป่า ผมก็แบบโอเคผมว่า quest นี้มันแปลกๆแล้วแต่มันมีจุดหักมุมจริงๆครับ ซึ่งตอนจบ quest เนี่ยผมโคตรอยากให้มันจบแบบที่ผมต้องการเลยแต่ผมก็คิดว่าคงจะยากแหละ แต่ปรากฏว่า Square Enix แม่งทำจริงครับ ถึงจะไม่ได้โชว์ให้เห็นก็เหอะ แต่ถ้าใครเล่นแล้วนี่จะรู้นะครับว่าผมหมายถึง quest ไหน ชัดเจนเลยว่า Square Enix เนี่ยไม่กลัวที่จะเล่าเรื่องแบบนี้ ซึ่งโทนเกมภาคนี้ก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่ที่มากกว่าหลายภาคที่ผ่านมา ตัวละครเนี่ยพูดคำหยาบเต็มๆแบบไม่มีเซ็นเซอร์ อันนี้ผมนับว่าเป็นจุดดีครับ จะว่าไปถ้าใครชอบ cutscene ยาวๆเนี่ยผมว่าคุณต้องชอบเกมนี้แน่นอนนะเพราะเนื้อเรื่องแม่งมีตลอดมาคั่น สำหรับผมว่าบางทีแม่งก็ยาวไปหน่อยแต่ก็ตามสไตล์เกมของ Square Enix อะครับ มาพูดถึงตัวละครกันบ้างดีกว่า การออกแบบตัวละครภาคนี้ผมถือว่าธรรมดานะครับแล้วก็เน้นสมจริงมากกว่าถ้าเทียบกับภาคก่อนๆ ในด้านของการออกแบบบุคลิกตัวละครเนี่ย ผมไม่มีปัญหาอะไรกับตัวละครคลายฟ์นะครับแม่งก็เป็นพระเอกอนิเมะทั่วไปที่ออกเดินทางเพื่อล้างแค้นให้น้อง แต่ผมเห็นหลายคนบอกนะครับว่าชอบซิดของภาคนี้มาก ซึ่งก็พอเข้าใจได้ครับคือแม่งก็ดีจนแบบผมสงสัยเหมือนกันว่าแม่งวางแผนอะไรไว้เปล่าวะ ส่วนถ้าใครอยากรู้ต้องไปลองเล่นเองครับ คือผมบอกไปแล้วใช่ไหมครับว่าโทนเกมภาคนี้จะมีความมืดมนมากกว่าภาคที่ผ่านมา คือมันจะมีหลายจุดครับที่จะทำให้คุณรู้สึก depressed ได้ทันที แบบมึงเอาจริงดิกูออกไปแป๊บเดียวเองนะ แต่ก็โชคดีครับที่การเล่าเรื่องแบบนี้มันไม่ค่อยมีผลกับผมเท่าไหร่เพราะว่าผมชินชาจากผลงานของฮิเดอากิอันโนะทัตสึกิฟูจิโมโตะแล้วก็โยโกทาโร่มานานละ แค่นี้แม่งแบบถือว่ายังเด็กๆครับ แล้วตัวร้ายเกมนี้ก็ถือว่า ก็โอเคอะไม่ได้ถึงกับมีอะไรพิเศษ คือถ้าใครไม่เห็นด้วยนะครับผมว่าอย่างน้อยๆเราสามารถเห็นตรงกันได้ว่าทุกคนเกลียดอีเวนนี่ มาพูดถึงเรื่อง performance เกมบ้างดีกว่า อย่างที่บอกไปนะครับว่าเวลาโหลดของเกมนี้เร็วมาก ซึ่งก็ช่วยปิดจุดอ่อนหลายอย่างของเกมนี้ อย่างการออกแบบโลกได้โดยการ fast travel เกมนี้จะมีกราฟิกให้เลือก สอง โหมดนะครับ ก็คือ Graphic Base กับ Performance Base gameplay ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยผมเล่นในโหมดกราฟิกนะครับ ความชัดระดับ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ คือพูดตามตรงว่า YouTube Compression เนี่ยอาจจะบีบวิดีโอนี้ให้เห็นคุณภาพน้อยลงแน่นอน เรื่องนี้จริงๆก็ไม่ควรต้องชมนะครับ แต่ผมเห็นหลายเกมสมัยนี้เหมือนจะทำกันไม่ได้เลยในยุคนี้ คือเกมนี้ถือว่ารันได้ดีบนเครื่อง พี เอส ไฟว์ แล้วก็ไม่มีปัญหา crash อะไรในวันเปิดตัว แต่ก็เห็นมีบางคนนะครับรายงานว่ามีปัญหา overheat และเครื่องดับมาบ้าง เท่าที่ผมลองเล่น สี่ถึงห้า ชั่วโมงต่อกันหลายๆ session เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเสียดายคือเกมนี้ดูดีจริงในความชัดระดับ โฟร์ เค แต่ก็ได้ frame rate แค่ สามสิบ แบบนิ่งๆเท่านั้น คือผมเห็นคนที่ลอง test ใน performance mode นะครับ มันก็ขึ้นมาแค่ราวๆ สามสิบเจ็ด เท่านั้น คือถ้าใครชินกับการเล่นเกมแอคชั่นมากกว่า หกสิบ เอฟ พี เอส แบบไม่มี motion blur เนี่ย อาจจะต้องปรับตัวกับเกมนี้สักพัก แต่ถ้าสามารถเล่นที่ความชัดต่ำกว่า แล้วได้ เอฟ พี เอส แบบนิ่งๆ มากขึ้นเนี่ย ผมว่าโดยรวมจะได้ประสบการณ์ที่ดีกว่าครับ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ใช้แอคชั่นค่อนข้างเร็ว การควบคุมกับสิ่งที่เรามองเห็นบนหน้าจอเนี่ย ควรจะตอบสนองเร็วขึ้นไปด้วย โดยรวม gameplay หลักๆเนี่ยผมชอบครับ เข้าใจง่ายแต่ก็มีความลึกมากพอสมควร แต่บางทีก็จะมีจุดที่มันแบบไม่ลงล็อกอยู่บ้าง จะทำให้รู้สึกเหมือนกับต้องกดปุ่มเดิมซ้ำๆ เนื้อเรื่องนี้ไม่ได้แย่แบบที่หลายคนวิจารณ์นะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับพิเศษอะไร สามารถเดาได้ไม่ยาก เพราะผมว่าเขาก็กะให้ผู้เล่นเนี่ยเดาออกอยู่แล้วล่ะ แบบจะมีใครแปลกใจไหมครับ ถ้าผมบอกว่า Clive เนี่ยจริงๆแล้วคืออีฟริต ก็อะไรแบบนั้นครับ แต่ผมยังเล่นไม่จบนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมยังสรุปให้ไม่ได้ คือถ้าอิงจากเอกสารที่ PlayStation Asia ส่งมาให้ผมเนี่ย ผมเล่นไปแล้วประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทำ quest เสริมครบ ตอนนี้เนื้อเรื่องผมจะอยู่ที่ราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมเท่านั้น คือมันยังมีอีกเยอะครับที่ผมยังไม่ได้เห็น แต่จากราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับว่าผมพอใจกับ สิบสามถึงสิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และผมไม่ได้เห็นฉากสู้บอสที่แม่งเป็น cinematic แล้วก็มีความอลังการระดับนี้มาสักพักละ ซึ่งก็วนกลับมาที่คำถามสำคัญของเราครับ ว่า Final Fantasy สิบหก เนี่ย คุ้มค่าพอจะซื้อเครื่อง พี เอส ไฟว์ มาเล่นไหม คือถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ Final เนี่ย และยังไม่ได้ซื้อเครื่องมาเล่นด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างเนี่ย ผมว่ามันคุ้มแล้วครับ ส่วนถ้าคุณเป็นคนที่แบบกำลังลังเลว่าจะซื้อเครื่อง พี เอส ไฟว์ มาเล่นดีไหม เพราะว่าสนใจเกมนี้อยู่แล้วด้วย แล้วก็มีสนใจเกมอื่นด้วย ผมว่าเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ดีอันหนึ่งครับ แค่จำไว้ว่าเกมเนี้ยจะไม่เป็น พี เอส ไฟว์ Exclusive ตลอดไป แต่จะมีการไปลงเครื่องอื่นด้วยทีหลัง แบบนั้นน่ะมันยังคุ้มค่าพอที่จะซื้อมาเล่นก่อนไหม หรือถ้าคุณไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ไฟนอลแบบผมเนี่ย หรือไม่เคยเล่นมาก่อนเลย ผมว่าภาคนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ไม่เลวครับ แต่ก็อาจจะไม่ถึงระดับที่ต้องรีบวิ่งไปซื้อเครื่องมาเล่นใหม่ก็ได้ อีกครั้งนะครับ ขอขอบคุณ PlayStation Asia ที่ส่งเกมนี้มาให้ผม และสปอนเซอร์วิดีโอนี้ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่ดูมาจนถึงจุดนี้ อย่าลืมนะครับว่านอกจากกดไลค์วิดีโอเนี้ย ท่านผู้ชมยังสามารถช่วยสนับสนุนช่องผมได้ ด้วยการซื้อของอย่าง พี เอส ไฟว์ กับเกม Final Fantasy สิบหก บนเว็บไซต์อย่าง Shopee กับ Lazada ผ่าน Affiliate Link ของผมได้เลย เอาละครับ ในเมื่อวิดีโอนี้เสร็จแล้ว ผมขอตัวกลับไปเดินทางต่อแล้วครับ